ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ รับหน้าที่คุยกับท่านเป็นประจำ นะในคลิปเสียงนี้ก็ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เช้า 8 นาฬิกา 1 รอบ 18 นาฬิกาอีก 1 รอบนะครับ วันนี้ก็ ต้องย้ำกับท่านผู้ฟังว่า วันนี้เป็นวันอังคารที่ 3 ธันวาคม 2567 เราก็ฟังข่าวจาก การเตือนของทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็รู้สึก วิตกกังวล วิตกกังวลว่าอะไรครับ วิตกกังวลว่า ในระยะวันที่ 3 ถึง 5 เนี่ย เขาก็ว่าจะมีฝนฟ้าชุก ฝนจะตกเยอะ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่า น่าเป็นห่วง แล้วก็น่าเป็นกังวลใจสำหรับท่านทั้งหลายโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ ในขณะที่10 กว่าจังหวัดภาคใต้เนี่ย ประสบปัญหาโดยเฉพาะจังหวัด สงขลา นะยะลาปัตตานีนราธิวาส แล้วก็เลยไปจนกระทั่งถึงมาเลเซีย มาเลเซียนี้ต้องอพยพผู้คนเป็นแสนแสนคนเลยทีเดียวนะครับ หลายคนก็เดือดร้อน ถือถ้าน้ำท่วม ฝนแล้ง ไฟไหม้ หมอกควันมันเป็นความเดือดร้อนที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่มันแปรเปลี่ยนไป แต่ทำยังไงได้ล่ะครับก็เราอยู่กับโลกใบนี้ เราก็ยังไม่รู้จะหนีไปไหน เพราะฉะนั้น แทนที่ไอ้ทุกข์น่ะมันทุกข์อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าแทนที่จะทุกข์มากเนี่ย ทำอย่างไรให้เรารู้สึกทุกข์น้อยลง การจะรู้สึกทุกข์น้อยลงก็คือว่า ถ้าเราเอาแต่คร่ำครวญ นะเรียกร้อง อย่างนี้เราจะยิ่งทุกข์ แต่ถ้าเรายึดหลัก ว่า ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่มันเกิดแล้ว เราก็ช่วยเหลือกันไป ซึ่งอันนี้ต้องกราบคารวะ น้ำใจงามๆของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ นะ หน่วยป้องกันสาธารณภัย องค์กรมูลนิธิการกุศลหรือแม้กระทั่งบริษัทเอกชนหลายอย่างครับที่ลงไปช่วยเหลือเกื้อกูล พี่น้องที่ประสบภัยจากธรรมชาติก็คืออุทกภัยทางจังหวัดภาคใต้ ก็ผมก็ได้แต่ภาวนาว่า ก็ขออย่าให้ฟ้าฝนมัน รุนแรงลงมาซ้ำเติมอีกนะฮะอันนี้ก็ ขอได้แต่ไม่รู้ว่าธรรมชาติจะให้หรือเปล่า ทางอเมริกาเองหลายรัฐนะครับ จู่ๆก็มีพายุหิมะ นะครับโปรยปลายหล่นลงมาขาวโพลนไปหมด เรียกว่าระบบ การเดินทางทางอากาศก็ต้องมีการงดเที่ยวบิน นะประสบปัญหากันมากมายหลายประการ นะครับ และ นอกจากนั้น อีกหลายภูมิภาคของโลก พูดง่ายๆว่าตอนนี้ โลกมันปั่นป่วนหมด และปัญหาแบบนี้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้แก้ปัญหาได้ในปุ๊บปั๊บ ต่อให้ รัฐบาลเทวดา ก็ทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น สิ่งแวดล้อมของโลก ที่แปรเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นจากที่เราเคยพูดว่าฤดูฝน ฤดูหนาวฤดูร้อน เดี๋ยวนี้มันก็ ไม่เป็นอย่างนั้น จากฤดูฝนก็กลายเป็นฤดูน้ำท่วม นะปีนี้หนักหน่อยก็คือท่วมจากฝน แต่บางทีก็เป็นฤดูน้ำท่วม จากน้ำบ้านเรานะน้ำเหนือน้ำทะเลหนุนอย่างทางใต้ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เกิดจากภาวะ น้ำทะเลหนุนสูง นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นฤดูฝนก็กลายเป็นฤดูน้ำท่วม พอหมดฤดูฝน ฤดูน้ำท่วม ก็กลายเป็น ฤดูฝุ่น นะฤดูฝุ่นนะครับหรือหลายคนก็บอกว่าเป็นฤดูหนาวหนาวร้อนร้อน บทจะหนาวก็หนาว เช้าเช้าหัวค่ำดึกดึก แต่กลางวันก็ร้อนจี๋เลย กลายเป็นฤดูหนาวหนาวร้อนร้อน แล้วก็ต่อไปก็กลายเป็นฤดูแล้ง แล้งมากแล้งน้อย มันไม่เหมือนสมัยที่บ้วนบางมาเด็กๆนะ ฤดูร้อนก็อากาศก็อบอุ่นอย่างมากก็30กว่าองศาเซลเซียสครับ นะฮะถ้า32 33นี่โอถือว่า ร้อนมากแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันปาเข้าไป40กว่านู่น นะครับ แล้วเวลาฤดูฝน ฝนจะตกโปรยปลายเกือบทุกเย็น มันตกสม่ำเสมอ แล้วก็ฤดูหนาวก็หนาวจริงๆนะครับแต่มันชัดเจนนะ ฤดูมันชัดเจนแต่ตอนนี้ ฤดูกาลเนี่ยมันไม่ชัดเจน นะครับมันกลายเป็นปัญหาที่เกิดวิกฤต เพราะฉะนั้น หนทางที่จะอยู่อย่างเป็นสุขได้ ท่านต้องเลือกภูมิประเทศ บ้านช่องห้องหอที่จะอยู่ ว่าเราควรจะอพยพย้ายถิ่น หรือควรจะอยู่ตรงไหน ที่จะเกิดความปลอดภัยที่สุด นะฮะ และผมก็ดีใจว่าเวลานี้ สิ่งที่ทิดบ้วนบางมาเคยพูดถึง เกิดขึ้นแล้ว นะฮะก็เห็นว่าพรุ่งนี้ นะก็จะมีคือวันนี้ ก็จะมีคณะกรรมการ นะภัยพิบัติแห่งชาติ ซึ่ง จะดูแลทั้ง น้ำท่วม ฝนแล้ง ควัน หรือแม้กระทั่ง ไฟ พูดง่ายๆว่าอะไรที่เป็นภัยพิบัติ คณะกรรมการชุดนี้ จะเป็นผู้ดูแลทั้งหมด อันนี้ก็ดีแล้วก็จะได้รวบรวม หน่วยงานหลักหน่วยงานรอง แล้วก็หน่วยงานเสริม ที่จะทำงานกันอย่างไร จึงจะทำงานกันเป็นทีม เหมือนการเล่นฟุตบอล นะครับ ต่อให้แต่ละคนจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าไม่ทำงานเป็นทีม มันก็ แย่ แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการช่วยเหลือพี่น้องในปีนี้ ถ้าเทียบกับหลายปีที่ผ่านมานั้นโอ้ยต่างกัน เพราะว่าต่างกันมาก เพราะสมัยก่อนก็ เรียกว่า ใครอยากทำก็ลงไปทำไม่ได้มีการบูรณาการกันเหมือนอย่างยุคปัจจุบันนี้แล้วก็โครงการที่จะฟื้นฟู หลังน้ำท่วม ทั้งเชียงใหม่ นะแม่สายเชียงราย รวมไปจนกระทั่งถึงพี่น้องทางจังหวัดภาคใต้ นี่ทางโฆษกรัฐบาล ท่านก็ บอกแจ้งมาแล้ว ว่าก็จะได้เตรียมงบประมาณเอาไว้ เยียวยาดูแลพี่น้องหลังน้ำลด คือในขณะที่น้ำกำลังมาเนี่ยเราก็ช่วยกัน นะครับและที่สำคัญก็มีหลายคนนั้นเสียชีวิตไปยังมาเลเซียก็เห็นว่าเสียชีวิตไป6 คน นะฮะแล้วมีการอพยพผู้คนเนี่ยเป็นแสนนะครับ อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของร่องมรสุมที่ พอลมหนาวเริ่มมามันก็จะกดต่ำลงไปข้างล่าง นั้นก็ขอได้รับความเห็นใจ ขอได้รับ กำลังใจจากทิดบ้วนบางประมาทีมงานของเรา และผมก็ถือโอกาสนี้ ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ซึ่งถ้าเราต้องเป็นคนลงไปช่วยเนี่ย นะมันก็เดือดร้อนพอๆกันกับผู้ที่ประสบภัยนะครับ เพราะว่าก็ต้องอยู่กับน้ำก็ต้อง ดูแลแล้วดีไม่ดี นะไปช้า หรือช้าในความรู้สึกของคน แต่มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะฮะก็อาจจะถูกต่อว่าต่อขานก็ต้องอดทน อีกประการหนึ่งด้วย ครับที่บ้วนบางมาก็ขอให้กำลังใจทุกคนและก็ขอกราบคารวะงามๆไปยังท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมาตรการจูงใจในการช่วยเหลือ ถ้าเผื่อว่า คนที่เขามีสตุ้งสตังเยอะ ถ้าเขาร่วมบริจาคกับรัฐบาล ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย นะฮะ ต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีมาตรการทางภาษีหรือมาตรการอื่นๆ ในการที่จะให้คนไทยด้วยกันนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและภัยเหล่านี้เป็นภัยของมนุษย์ทั้งโลกมันแก้ได้ไม่เร็วแต่ แก้ได้เร็วที่สุด คือต้องทำใจ ยอมรับแล้วก็อยู่กับธรรมชาติอย่างเป็นสุขในทุกสถานการณ์นะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร